นี่ครับ วันนี้มีแขกพิเศษ VIP เลยนะ เป็นดีไซเนอร์รุ่นใหญ่เลยนะ มาใช้สร้างประสบการณ์ที่
ใหญ่มาก
BuiltInStudio เดี๋ยวเรามาแอบถามนิดนึงว่ามาสเปคมาเลือกวัสดุจริงๆเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลแนะนำนิดนึงครับ
ค่ะ ครับ คือ ได้ยินน้องต่องทำตรงนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็คือพอดีวันนี้มีโปรเจกต์ ร้านเพชร
อ่า
เล็กๆนะคะ ที่โรงแรมคาพินสกี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกวัสดุเด็กๆรุ่นใหม่ๆ เราจะต้องคือบางอันเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าสถานที่เดิมเนี่ย location เดิมของเราเนาะ
อ๋อหมายถึงว่าพื้นของเดิมอ่ะของอาคารอ่า
พื้นของเดิมของอาคารโรงแรมเป็นหินอย่างนี้นะคะ เราก็ไปหยิบที่ใกล้เคียงมาอ้างอิง
ครับ
แล้วเราก็ไปหยิบสิ่งที่เป็น main counter หรือผนังที่เราจะเพิ่ม ขึ้นมาให้เขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคืออันเนี้ยมันก็จะเป็นเฉดไม้ที่
โอ้โห
เรานึกอยู่ในใจว่า งานเนี้ยลูกค้าให้เลือก2โทน
ครับ
คืออยากได้เป็นธีมที่เป็นไม้น้ำตาลกับไม้เทา
อ่า อ่าอ่าครับ
แล้วก็เป็นโทนดำ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดงานออกมา2เฉด
เวลาพี่เปิ้ลเลือกทีดีแบบพอบอกสองโทนแต่ละโทนก็ต้องมีสามสี่อัน
ใช่
เพราะว่าต้องการเอามา
เพราะเวลาที่มัน match กับตัวอื่น
อ่าฮะ
บางอันมันเข้มไปอ่อนไป
โอ้โหละเอียดมากครับทุกคนครับสุดยอด
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกระจกอาคารเดิมที่มีอยู่นะคะเขามีกระจกตัดแสงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะจับวางตรงกลางซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วสิ่งที่เราจะเลือกจากโทนเทาหรือโทนน้ำตาลอย่างเนี้ยเราก็จะมาค่อยๆ match แล้วเราก็ลองมายืนดูว่า จริงๆแล้วเรา ชอบโทนไหนมากกว่ากัน
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือบางทีเราก็จะต้องมีคิ้ว
อ่าครับ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ trim ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะใช้ในแต่ละโทนว่า
ใช่ใช่
พอมันเป็นหินดำเนี่ย บางทีทองไปมันก็เยอะ แต่ถ้ามันเป็นน้ำตาลอ่ะบางทีทองอ่อนเนี่ยมันได้ นะคะแต่ถ้ามันหินดำเนี่ยบางทีมันจะต้องไปลักษณะ
อืม
พี่ไม่แน่ใจมันชื่อ light brown อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันน่าจะ
ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นพี่เปิ้ลฝ่าจะเทียบแต่ละอันแต่ละอันก็ใช้เวลา
ไม่แรงมาก ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าพอมันเป็นสีนี้ แล้วพอมันมีลามิเนตตรงนี้เข้ามาช่วย หรือลามิเนตตู้บางอันมันไม่ได้ใช้สีเดียวกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะต้อง vary ค่าของมัน
อืม
ครับ แล้วเราก็ต้องเอามาดูว่ากับของเดิมที่ อาคารมี
ครับ
มันไม่โดด มันไม่ อันนี้ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นโทนน้ำตาล พี่ก็จะไว้ฝั่งนี้ อันนี้เป็นโทนดำ พี่ก็จะมาดูอันนี้ดำไปละ อันนี้
มีเขาเรียกว่า
อ่อนไป
ส่งเข้าประกวดอันไหนไม่ผ่านก็ตกรอบอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้ด้านหน่อย อันนี้เงาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปวางขวางมัน เพราะว่าพวกนี้มันจะอยู่ในตู้
อ่า
ค่ะ ก็หลากหลายดีค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณที่มีสถานที่อาจจะไกลไปนิด
ก็โอเคครับจริงๆเอาไปแนวคิดนี้ไปใช้ได้นะครับทุกคนครับคือต้องบอกว่าเวลาที่เราจะเลือกวัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งอะเห็นเฉพาะในภาพ
ใช่ใช่ใช่
2D อย่างเดียวไม่พอนะครับที่
อือฮึ
สิ่งที่เป็นความตั้งใจของผมเลยก็คือว่าผมอยากให้ทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันได้เห็นได้สัมผัสได้จับจริงๆนะฮะว่าเนี่ยเอามาเทียบมาเล่นดูได้เข้มไปอ่อนไป
อือฮึ อือฮึ ใช่ ใช่ ค่ะ
นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับที่อุตส่าห์มา
นี่คือสิ่งสำคัญได้ครับ ขอบคุณสถานที่ด้วยเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเลยส่งงานได้เลยวันนี้
โอ้โห โอ้โหเยี่ยมจริงฮะขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ